ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดติดตามทางช่อง YouTube ของเรานะครับ วันนี้ผมมีรถ ที่สวยมานำเสนอนะครับ สำหรับคนที่หารถราคาถูกๆสภาพดีๆไปใช้งานนะครับ เป็นรถขนาด กลางๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมรอบๆคันนะครับรถคันนี้ เป็นยันมานะครับเจ้ายันมา อี เอฟ สี่ ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับเป็นตัวท็อปนะครับเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ นี่ครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ สี่สิบห้าแรง เป็นท็อปสุดนะครับ สวยๆนะครับรถคันนี้ครับเครื่องเกียร์เครื่องบ่เคยแกะนะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับ บ่มีผุนะครับ บ่มีผุนะครับ ใส่งานไป สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับ ใส่งานไป สามพัน กว่าชั่วโมงครับเป็นรถ ขนาดสี่สิบห้าแรงมานะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์เป็นผานพ่วนนะครับ ผานหานะครับ ผานใบเต็มๆเลยนะครับ ยางกับพ่อใดนะครับจะมีแผลหนึ่งนะครับที่ปากทั้งนั้นครับ ยางพ่อใดนะครับ ทายแห้งๆสวยๆครับ ยางกับพ่อใดอยู่นะครับยาง ถือว่าโอเคอยู่ครับ สีเดิมนะครับสีเดิมคันเครื่องบ่เคยแกะนะครับ เครื่องเครื่องเดิมนะครับ ระบบโฟร์วินใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่อง Direct Injection นะครับสีหาแรงตัวท็อปนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ไต่พวงมาลัยครับเปลี่ยนเกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังไต่พวงมาลัยเลยนะครับ สวยๆนะครับรถบ่มีผุมีเหลืองนะครับ ขอขายตามสภาพนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับสภาพภายนอกตามสภาพครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนี่เล่มทะเบียนพร้อมนะครับจดทะเบียนปีห้าห้านะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีห้าห้าครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปดครับ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ทางเรามีบริการจัดส่งเลยนะครับ สวยๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถยันมาขนาดสี่สิบห้าแรงมานะครับ ผู้ใดหารถไปใส่การใช้งานครับ คันนี้บ่ผิดหวังนะครับเครื่องเกียร์ปั๊มดีไฮดรอลิกดีครับ ใส่งานได้ปกติครับ เล่มชุดโอนครบ สนใจโทรศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปดครับศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปดครับดูรถ ได้อยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สวยนะครับเครื่องเดิมครับเครื่องเกียร์ดีครับน้ำไม่ เครื่องบ่ไอครับน้ำบ่ดันนะครับ ครับ